พลายทองคำนะคะ มาค่ะมา วันนี้เรามาช่วยน้องดาวนะคะเพราะว่า ค่ำแล้วนะคะพ่อทองมาตอนค่ำแล้วนะคะ ต้องได้ที่หนึ่งเนาะ มาค่ะมา ให้กำลังใจ พลายทองคำนะคะ กับน้องดาวค่ะดูค่ะดู ได้พ่อมหาทองคำมาอยู่ด้วย ดู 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 <laughs> มันคำแล้วเพิ่นว่ามันคำแล้ว ออกมาที่หนึ่งแล้วค่ะออกมาที่หนึ่งแล้วที่นี่ มาค่ะ มาพูดคุยกันได้นะคะ โอ้โอ้เต้นไปเต้นมาปอกขากระลุดเอา เต้นแห้งหลาย ดูค่ะดูอ้อนพ่อดูค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่ตูสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็นๆนะคะ กับบรรยากาศ ฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะ งานอะไรครับโอ้ไม่ได้มีงานอะไรนะคะ เพราะว่า เราเอา พ่อหมาทองคำมาช่วยที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเรามา ออเดอร์ขายหญ้ากล้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่หมดค่ะ เราก็เลยเอาพ่อมหาทองคำมาช่วยน้องดาวนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตก แล้วไม่เอาน้องๆมานะคะ แล้วไม่ได้เอา น้องช้างมานะคะ มาแต่แม่ควานนะคะ ก็เลย เอาพี่ทองมาช่วยน้องดาวตอนเย็นนะคะ แต่ว่าหญ้าเรายังเหลือนะคะ อายุค่ะไม่ได้มีงานอะไรนะคะ เพราะว่าเรามา อันนี้ออเดอร์ กล้วยกับหญ้าหนูค่ะหญ้ายังเหลือนะคะหญ้าเหลือค่ะ อยู่บนรถรอพ่อแม่ FC ใจดีนะคะ เขามาช่วยเขามา support หญ้าให้เด็กๆกันนะคะ ดู ดูแข่งกัน น้องดาวกับพ่อทองคำนะคะ ดู แม่ควานก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เพราะว่าอยากให้หญ้าหมดนะคะ อันนี้พ่อหมาก็เต้นขยับมาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ กลัวน้องดาว นี่ มาสิเตะเอาตอหม้อนะโถย ว่าน้องดาวมาอยู่ข้างหน้าพ่อหมาทองคำก็ต้องกลัวน้อยหน้าน้องดาว เนี่ย มาค่ะ มาพูดคุยกันได้นะคะ ไม่สั่งหญ้าไม่สั่งอะไรก็มาคุยกันได้นะคะ มาคุยกับแม่ควานนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษนี่ชื่ออะไรเนาะนี่ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐพล สวัสดีครับผม พ่อพจน์แม่หน่อยเลฟซี ท่านครับผมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ดูน้องดาวกับพ่อมาหาดูค่ะดู ดูขี้อ้อนค่ะดูขี้อ้อน โอ้ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะคุณเทวดาลาฟัน จะได้ค่ะน้ำยังขึ้นท่วมบ่อบ้านคุ้มเทพนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ ถนนที่ไปตัดที่ไปบ้านพวกเราก็น้ำขึ้นแล้วค่ะน้ำท่วม ถนนแล้ว
เดี๋ยวเอาพวกมาได้ก่อนไม่ได้ดอก
ค่ะสวัสดีค่ะน่ารักทั้ง
มันจะมีพวงมาลัยพ่อพวง
สองเลยพี่ธงน้องดาวค่ะ
แต่พอท้องมาคุณน่ะ
เอาไปหยิบ
<laughs> โอ้ยพญาพลขาอ่อน
จากคุณพี่บัวจันทร์200คะแนน
ครับ
และก็จาก ป้าสมให้พ่อทอง200คะแนนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รวมเป็น8 มัด
8 มัดตั้งแต่พ่อทองมานะ
ลบ9 9 96
พญาพลขาอ่อนมาสั่นได้ยินว่า
ดาว
โอ้ยอยากถูเนาะ
โอ้ยอย่าไปสีมันท้อ
8
เอามาชิมกันจะผลไม้หน่อย
บอกค่ะน้ำกันน้ำกัน
เอาพวงมาลัยก่อน โอ้ย ไม่ไหว
อ่ะซิมแล้วซิมแล้ว
เดี๋ยวส่งไปก่อนเอาไปนั่งก่อนนะ ถ้าไปจับอาหารเครื่องมันยังมีรางวัลคนด้วย
พี่บุญล้อม
ข้อยก็ว่าแต่หยอดรั่วๆมาแล้ว โอ้ยยังไงก็บ่ได้เขาดิ
โอ้ยมาแล้วพี่บุญล้อมมาช่วยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะโอ้ย
พี่บุญล้อมให้น้องดาวกับพ่อทอง 400คะแนนค่ะ
โอ้อย่าหยาดน้องอย่าหยาดน้อง ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม
ก็อ่ะ
เฮ้หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
พญาพลแล้วเต้นจนขาอ่อนหลายแล้วอันลืมลงหนาลงหลังแล้ว
อันนี้ว่าเต้นกับพ่อต้นสิตายพ่อต้นมีพวกมาแล้วอยู่กันตายแล้ว
ตาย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  แม่ที่ตื่นตื่นตื่นมันจะมืด
เดิน
เหลือ
แล้ว
80 มาสุดท้ายค่ะ
เย้
เอาไปนอนย่ำแรงเอาไปนอนย่ำแรงตื่น
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
ตะเวนที่เหยียบ
ใครเมื่อกี้พี่บุญล้อมใช่ไหมพี่บุญล้อมงานพี่บุญล้อมต้องแบบนี้จัดเต็ม ถ้าน้องดาวกับพ่อต้องทำไปเต้น พ่อดาวเต้นอยู่แล้วกับพ่อต้องพ่อต้องทำพ่อพดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซ้อมไปซ้อมไป
ไม่งั้นพ่อยังพ่อเดี๋ยวจะจังสิ
ก็ถามว่ายังมาไม่พวกอะไรไปเลย
โอ้ยมันมีพวกอะไรเนาะ
ขาอ่อนขาอ่อน
ตัวลูกใต้ข่อย
แล้วแข็งเลยสิ
แมน
รถเก๋งไปบ่ได้เด้อทางนี้
เอา
มาค่ะมาผู้
ผู้ใดไป
พอเหลืองไป
ใดสิหยอดให้ผู้บ่าวสาวน้อยกับผู้บ่าวสาว
กลับมาแล้ว
แล้ว
ใหญ่
นั่นแหละ
ไปบ่ได้แล้วบอกว่าไปบ่ได้
เอา
อ่ะ
นอกจากปิกอัพใครแน่
โอ้
เฮ้ยไม่ยากกินเลย
น้ำขึ้นเยอะแล้วค่ะน้ำขึ้นเยอะแล้ว น้ำคือสิไปบ้านบ่ได้ดอกเนาะค่ะสัน
รถเก๋งมันต่ำเลยเนาะ
เอา
ค่ะสวัสดีครับพี่ธนาพร
ปิกอัพมันอาจจะได้อยู่
ถนนเส้นนี้บอกว่ารถเก๋งไปไม่ได้แล้ว
อยากได้ดาวเขาลง
บ่แม่นหยอดตะกร้ามา
โอ้ยอยากกะละมัง
น้ำมันไหล
โอ้ยหยอด
ตัวนี้
ทางไป
กระมัง
ที่บ้านเมื่อเช้าเราไปก็ยังพอวิ่งผ่านได้นะรถเก๋งคือสีขึ้นสูงเติบแล้วล่ะเนาะ
มาหยอดกะละมังค่ะ
รถเก๋งมันต่ำ
80 มาสุดท้ายค่ะ
80 วันบ่จักคนเบิ่งจักคนแล้วนี่
คนเบิ่งตอนนี้อยู่ 292 ท่าน
โอ้ ยคนละมัดคนละมัดก็เป็นแล้วแม่ที่
แม่อยู่ค่ะคนละมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งประหยัดลูกกินหมดแล้ว
เอ้าโอ้ทอง
ทองไอ้ทอง
ได้เบิ่ง
เอา
อายลูกกินน้ำเน่
เส้นไหนค่ะเส้นนี้เส้นที่เหลือใจค่ะ
เบิด เบิดเรียบร้อยแล้ว
พอประตูออกก่อน
พี่ทองทำก้น
ไม่ไพ่ประตูออก
อาจหายเรียบร้อยเลย
โตออกสิ
เนี่ยดาวยอดเธอใกล้นี่หล่น
เอามาจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่
เย็บลุง
ไอ้ปะทอง
ะ
มาถือไว้
หยอดก้อนแล้วนั่น
โอ้
เย็บ
พี่ทองพนึกว่ามีกล้วยได้ในหันจกแล้วพูนพูน
ถือเย็บบน บน ลุง บนลุงมาหยอดมาบน เอา
พูน
บน
ปะทองหยอดให้น้องดาวนะหยอดให้น้องดาวนะหยอดใส่
บน ถือไว้ถือไว้บน
กระตายน้องดาวนะคุณ
บนลุง
หยดใส่บ่วับเนี่ย
บนบน
เออพูนพูนพูนเบิ้งบุย
ลุง
เวลาพี่จะ
ว้า
บอกเป็นยังค่ะเส้นไว้ค่ะเหลือค่ะ
กับบ่มีเนาะ เมซี่เขาสร้างเขาก็มาของเมน่ะ
หยอดใส่อะไร
ก็ได้ค่ะเส้นไว้เส้นไว้
เนาะ เมซี่เขาสร้างอัน
เอาแมน ยกมาสูงอันปะทองยกสูงกว่านะ
เจ็บเจ็บไหมเจ็บไหมมั่ง
เมซี่เขาอันคะแนนเสริมให้ก็เลยว่าคือ
บ่แม่นจะจังสิไหมถือเอาดีๆ
เพิ่นสิซื้อสร้างให้ที่ดอก
เจ็บ
ยังค่ะยังพิธนาพลย่ายังเหลือค่ะย่ายังเหลือ
ลูก
เอาถือไว้
ก็เลยยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ
อย่าเหลือ80 บาทครับ
แต่ที่มาสุดท้ายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่นาฏ
80 บาทสุดท้าย
เหลือ 80ค่ะเหลือยังเหลือ80มัดอยู่นะคะ
เอานอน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 มา
แชร์ครับแชร์ครับ
อย่าไปกวนลูกหลาน
ผมนะคะพวนบอก
ก็เลยได้ไปบ้านไปเอาพ่อมหาทองคำมานะคะ เพราะว่าวันนี้เด็กๆที่โรงเรียนเรา ไม่ได้มานะคะเพราะว่าฝนตกเราก็เลยไม่ได้มา พอดี ย่ายังไม่ทันหมดพ่อพจน์ก็เลยกลับไปเอาพ่อมหาทองคำมาเป็นเพื่อนกับน้องดาวนะคะ โอ้โอ้ โอ้ดูปะทองเอ็ดเบลละได้ดาวเร็วๆ
ดาวน้อง
เบิ่งปะทองเฮ็ดน่ะเร็วๆโอ้เร็วๆเร็วๆเบิ่งอีทองปะทองเฮ็ดแล้วพุ่น
จับ เฮ้
อันนั้นลงนั่งลงแอปเปิลคืน
เร็วๆเดี๋ยวปะทองเมื่อยได
สวัสดีค่ะพี่ตั้มภูเก็ต
เจ็บจะได้เจ็บกระทับลูกเขาตัว ค่ะสวัสดีค่ะพี่ยาทิพย์สวัสดีค่ะ
ขอเสียงขอเสียงขอเสียง
เสียง โดน
<laughs>
เย่เย่เย่
เดี๋ยวมาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว
จากพี่ตั้มภูเก็ต ปิดได้แล้วค่ะ80 มัด
หนึ่งสองสาม เฮ้
ขอบคุณมากนะคะพี่ตั้มขอบพระคุณค่ะเฉพาะลูกไปบ้านกับตาเดี๋ยว
ได้แล้ววะที่
ได้แล้ว
เดี๋ยวขอโชว์พิเศษเดี๋ยวน้องดาวถือคานถือตะกร้าให้หน่อยเยอะ
โอ้ตะกร้ากระยายโพด
ได้บ่ลองมึงลองมึงครั้งแรก ลองดู
เย่เย่เย่เพิ่นว่า
เยอะ เยอะต่อที่ไหน น้อง เล่นน้อง น้อง เยอะเยอะเยอะคน
เอา ยาของเราก็ หมดแล้วนะคะหมดแล้วดูน้องดาว
พี่ตั้มมันว่าย่านฝนตกนะ
เอาดีๆมากเลยย่านยังพอท้อง
เพราะว่าแต่ย่านแล้วค่ะพี่ตั้มฝนตกนะคะ
ค่ะดู
เอาทำไปหาแม่ซีโร่
เออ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 
ขอบคุณครับ
เอ็กเนี่ย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ตั้ม
ขอปิดท้ายเปิดเพลงนะ
อย่าเฝ้ากินหลายพี่ทองเอ้ย
ไปกินอยู่บ้านนี้เนาะ
แมน เอาเต้นก่อนลูกเต้นก่อนเร็ว เต้นด้วยกินยาด้วยเอา มาค่ะมา ก็มาให้กำลังใจ ขอให้ ค่ะสาธุค่ะคุณภัทราพลสวัสดีค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ กำลังใจให้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ดูหญ้าหมดแล้วค่ะหญ้าหมดแล้วหันหาแต่หญ้าเลย มองหาแต่หญ้าเลย
น้องเสื้อทำอะไร
ของใครของเราหรือของอารมณ์เนี่ย ดูก็ดูน้องลูกน้องดาวถือตะกร้าแล้วค่ะ ใส่ไปเถอะมันหนาว มาดูหนอนชาเขียวหน่อย ไหนหนอนชาเขียว ไหนหนอนชาเขียว ไหนขอดูหนอนชาเขียวหน่อยเอาคาดแล้วหนอนชาเขียวเอา
หมวกน้ำใส่หมวกน้ำ
ดูหนอนชาเขียวค่ะหนุ่น เออ <laughs> มันหนาวมันหนาว ดูน้องดาวทำ ดูน่ารักมากเลยนะคะนี่ดู โอ้ยพ่อมหาทองคำดู เต้นวะทองเต้นวะ เต้นลูกเต้นจะเฝ้าหาตะหยาหลาย รักมากมายดาวดาวค่ะขอบคุณค่ะ
ส่ง
ฮะ <laughs>
อันนั้น3 ชั่วโมงอันนี้กำลังไล่ เครื่องมันร้อน วันนั้นเครื่องมันร้อน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณประพูสวัสดีค่ะพี่บุญไทยแก้หนาวทั้งคนทางยายหน่อย แม่นค่ะพี่บุญไทยเบิดมือแล้ว <laughs> กาทั้งวันนะคะวันนี้ เราก็เล่นกันทั้งวันค่ะ แต่มันก็ไม่แก้หายหนาวนะครับ มันก็หนาวเหมือนเดิม เพราะว่าฝนมันก็ตกโปรยปลายมาได้ทั้งวันนะคะ แต่วันนี้ก็ยังชั่วดีกว่าเมื่อวาน
เดี๋ยวจะให้เป็นภาพสวยงามให้พ่อทองยืนแล้วก็น้องดาวคานขาพ่อทองแล้วก็ไหว้กราบขอบคุณที่มาช่วยเหลือ ยามที่เราลำบากแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณพี่ตั้มภูเก็ตด้วยนะครับคลิปนี้และส่วนนี้จะเห็นภาพสวยงามนะครับ เห็นน้องดาวนะครับคานมากราบไหว้ขอบพระคุณนะครับ พ่อทองคำ นะครับ เอาข้างไหนข้างหน้าก็ได้ยืนข้างหน้าก็ได้ ต้องจับได้ไหมแม่ เราได้บ่จะยืนอยู่นั่นล่ะ
แม่ไพ่ แม่ แม่หรอ แม่แค่ถือ พอเริ่มซุ่มไปข้างในดอกว่ะ
ใหญ่เตี๋ย
เออ ถือนะ
ครับ เดี๋ยวลงเดี๋ยวดิ เดี๋ยวลง มา เอามาเอามาทำมาทำมา ทำมา เอากลับลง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 กลับ
เออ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 
ต้องขนาดมากจริงก็เลยพอขนาดมันต้องประมาณนี้
เวลานั้นบ่ได้จังหวะได้เพิ่นน่ะ
มัน
ไม่ เห็นไหม
เด็กร่างสวยหน่อย
เอาไหมทองเอาไหม
มา
ถ้านอนพี่ทองอันบอกว่าเฮ็ดยากหลาย
เอาเอาหน้าได้เอา มา มา มามา
อู้
สวย ขอบคุณหลายๆเลยขอบคุณทุกคนนะครับ ไป
ขอบคุณ FC ทุกท่าน
เป็นยังไงครับพ่อแม่ FC เป็นภาพที่น่ารักไหมคะ
จนค่ำค่ะมือนี้ขอบคุณมากนะคะ FC ขนาด FC เจอวิกฤตนะน้ำท่วมนะคะ FC ก็ยังเข้ามาสนับสนุนพวกเรานะถึงจะช้าหน่อยแต่ก็หมดนะคะ FC
ได้ไปได้ไปเฮ้ยดูดิ อู้
เยอะเออเออ
น้องดาวตื่นเลย
บ่ลงยังไงดอกครับหมดเวลาค่ะพี่พึ่งสวัสดีค่ะ ถ้าหมดเวลาก็สิลงเอง อะดาวยกล้อบ้าง
จะเอากล้วยมาแน่
โอ้ย
เอาพ่อตัดเอาเนี่ยแซ่บๆเอาปาดเอาแตงมาแน่ ลองดู
ดูดูดู
บอกพี่
ปาดเอาแตงเนี่ย
เอาแตงก็ได้
เอาแตง เอาแตงมาแล้ว
ค่ะ
เอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปาดจะเป็น ขอหน้าคนมาคนจะไปเห็นแต่ว่าจะเฮ็ดบ่เฮ็ดว่า
ค่ะกับนมัสการค่ะหลวงตา
พ่อทองเป็นไอดอลไง
ต้องได้ทูเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่พึ่ง
อันนี้แม่ภัยเอาย่าไปส่ง แม่กันเกาแล้วนะคะ
ถือเอาไปให้เพิ่นโลดถือเอาไปให้เพิ่น
ครับ
นั่นน่ะแม่แก้ว
อาดาว อาดาว เห็นไหมอันหนึ่ง
ค่ะพี่ธนาพร
อันหนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้ยดาว
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน ดาวต้องทำให้ได้ลูกเหมือนพ่อพ่อต้องทำเป็นไอดอลหนึ่ง ยกหนึ่ง
ดาวยกละ
สองเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
ใจยังไง
สวัสดีค่ะคุณกระโปงสวัสดีค่ะ
ยังไงจะเป็นไอดอลได้นี่พ่อทำไมเร็ว
ดาวบอกว่า ให้ดาวบอกว่ายกไม่ไหวแล้ว
บ่แม่นพุ่งบ่ติดกับท้องน่ะ
เอา เอาหนึ่ง
ยกไม่ไหวแล้ว
สอง
เอ
เอ้ย
อ
บ่เลิศไปบังก่อยโอ้
เนาะ
เอาจับตรงมุมนี้เอาเอาเดี๋ยวลูกหนึ่งเอาเด้อหนึ่ง
ย
พ่อต่อเบดอนหนึ่ง
เอาหนึ่งสองสามเอ
เอ้
อ
ย ขอบคุณครับ
ดาวก็ทำได้เหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะคุณแบงค์สาว
ครับสวย เอ้ ย
แกยังว่าแต่เห็นของแสบเฮ็ดแม่นจังไหนก็เฮ็ด
สวัสดีค่ะ
แม่จะได้กระเฮ็ด
เจ้าสิไปบังคับถ้าไปเห็นของแสบจ้างก็บ่เฮ็ดแต่คนสิบ่เฮ็ด
อ้วนเป็นไอดอลพ่อต้องทำเป็นไอดอลผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่ง เอาพ่อต้องทำเป็นไอดอลผมครับหนึ่ง
ที่ยังแวะเข้ามา เยี่ยม
เฮ้ย
เอาหนึ่งสองสามเออ
อาจจะผมจะไม่นานเหมือนพ่อต้องทำแต่ว่าผมก็ทำได้
นานๆจะโชว์ครั้งครับแต่ผมโชว์บ่อยไม่ได้
เออ
เพราะผมยกพุงไม่ขึ้นครับ
เอาเลยครับก่อนบังคับเลยครับ
ไป
หนักพุงใช่ไหม
แบ่งยาแบ่งยุ่งกันเอ้า
มา
โอ้เตะกล้วย
มาแบ่งไปเดี๋ยวขอจะพาพ่อทองไปหาแม่แป้งจะข้าวก่อน เดี๋ยวเราจะพาพี่ทองไปหาแม่แป้งแป๊บหนึ่งนะครับผมบ่เอาหรอก บ่ต้องอ่านหรอกคอมเมนต์คำแล้ว เดี๋ยวจะพาพี่ทองไปเยี่ยมแม่แป้งสักแป๊บหนึ่งนะแม่ FC ว่าจะเป็นอย่างไร ได้เจอนานเห็นแต่แม่แป้งร้อง
พ่อพุทธ
ครับ
เบิ้ลหุงมันบ่
ครับ
อ่านคอมเมนต์บ่ออกนี่มันทำแล้ว
แม่น นู่นแม่แป้งได้ยินพี่ทองมา ดูอาการทองมา เอ๊ะ อู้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  ฮะฮะ ฮะทักทายแม่แป้งไงทักแม่แป้งมา แน่แน่ เอามา เอา เอา แน่แน่เอา เอา มา เอา ดู โอ้แม่แป้งดีใจฮะฮะ ฮะโอ้มาแม่แป้งขาที่ห้าออกเลยแม่ FC ดู ฮะ ขาที่ห้าออกเลยครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามเด้อนะครับผมต้องขอประทานโทษถอยจีดาดันจีนาเลยฮะ ถอยถอยถอย เอาแม่แป้งอู้แม่แป้งทักแล้วแม่แป้งทักแล้ว แม่แป้งบอกไม่มาหาแป้งสักทีเลยนานแล้วนะครับผม กว่าจะมาได้นะพี่ทอง ดูมองตา มอง อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว ถอยถอย ทองถอย ทอง ดูเดินสำรวจที่อยู่แม่แป้งเราทางเบนมา โอ้แม่แป้งร้องเอ็ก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 โอ้ดีใจดีใจครับดีใจที่พ่อทองมาหาอ้าวเร่งเร่ง อ้าว อ้าวอ้าวเดี๋ยวเอาสับปะรดให้กินเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้แม่ FC ไปนี่แม่แป้งจะได้กินหรือเปล่าใช่พ่อทองกินหมดคนเดียวบ่ อึบอ่ะ คนละต้นคนละต้น เอาแม่แป้งเอาเด้อแม่เอาพ่อทองกินหมดเด้ สวัสดีครับพี่กาหลงสวัสดีครับทองถอยเนี่ยเห็นไหมพี่พ่อทองเดินมาแย่งแล้วนั่น โอ้ยบ่ให้ผู้สาวกินน้ำเลย เป็นแบบนี้นี่นะพ่อทอง ทำเป็นมื่นโอ้ต้องขอโทษด้วย FC อ่านคอมเมนต์ไม่ออกหรอกเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นตานะครับผม ขอโทษนะครับผม โอ้ ใช่ครับพี่กาหลง ดู แม่แป้งดีใจแรงวันนี้ไม่เอา ของกินเลยให้พ่อทองหมดเลยนะครับผม โอ้ได้ของกินแล้วนิ่งเลยพี่ทอง พี่ทองมาหาแม่แป้งครับพี่ใหม่สวัสดีครับวันนี้พาพี่ทองมาช่วยนะโรงเรียนเพราะว่าหญ้าไม่หมดสักทีก็เลยพาพี่ทองมาเต้นช่วยน้องดาวมงคลนะครับผมช่วยขายหญ้าให้หมดนะครับก็ มาก็สมหวังนะครับแม่ FC บ้านดาว คุณตั้มภูเก็ตก็ปิดหญ้าให้นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณตั้มภูเก็ตและก็ขอบพระคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนที่ช่วยหยอดคะแนนเข้ามาเป็นกำลังใจให้โรงเรียนอนุบาลช้างโขลงของเรานะครับผมยังไงก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้กับโรงเรียนอนุบาลช้างโขลงของเราแบบนี้ ตลอดไปนะครับแม่ FC นะครับผม โรงเรียนอนุบาลช้างสงของเราก็ จะคอยพัฒนาเด็กๆ แล้วก็พัฒนาพ่อควานแม่ควานให้ดีขึ้นนะครับผมอะไรที่ขาดตกบกพร่อง ก็ต้องขอประทานโทษไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะครับแม่แม่ FC หรือว่าพ่อพ่อแม่ FC มีแนวคิดยังไงดีๆ มีแนวคิดไอเดียใดที่เจ๋งๆ เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วตลกขบขัน ก็แนะนำมาได้นะครับ แนะนำมาได้ก็ <coughs> ยินดีจะเอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไป ปรับปรุงนะครับผม ยังไงก็สำหรับ ไลน์นี้ก็คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแม่แม่ FC เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ตอนเย็นนะครับ 2 ทุ่มนะแม่แม่ FC สำหรับคำไอไลน์นี้ก็ขอบคุณที่เข้ามานะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ รักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแม่แม่ FC เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า รอบดึกนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ตอนนี้น้ำท่วมทั่วแล้วครับแม่แม่ FC เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อพี่ทองขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับครับด้วยขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับบ๊ายบาย